สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็กลับบ้านกับความมืดอีกแล้วเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจครับลงทางด่วนมาแล้วครับ นี่ตรงลงมาก็ตรงถนนถนนจันทร์ครับ เจริญราษฎร์ถนนจันทร์นะ ภารกิจเสร็จเช้าวันนี้รถเยอะเยอะเยอะทุกวันครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมดูเอา ว่าเยอะแค่ไหนดูเอาครับ อ่าเขียวแล้วครับ เนี่ยรถจะออกจะเข้าลำบากนะเพราะว่ารถมันเยอะครับ รถเยอะจริงๆครับ ดูครับดูครับ ดูครับท่านผู้ชม รถเยอะจริงๆอ่าช่วงชิงกันไปครับ นะ นี่ตรงแยกแยกถนน แยกถนนจันทร์ แยกถนนจันทร์ครับ อ่าแดงแล้วไปไปไม่ได้ครับ แดงแล้วรอรออีกเขียวนึง อยู่ใกล้แล้ว นี่แหละกลับค่ำก็ประมาณนี้แหละครับทุกวันครับถ้ากลับประมาณนี้ครับห้าหกโมงเออหกโมงกว่า เกือบเกือบหกโมงครับ นะ บางทีก็หกโมงกว่านะถึงเนี่ย นะครับ บรรยากาศ ค่ำๆนะ ค่ำมืดแล้วใต้ทางด่วนด้วยครับแต่ข้างนอกมันก็ยังสว่างแล้วครับ นะ เนี่ยใต้ทางด่วน อันนั้นข้างนอกครับ อันนี้ตรงสนามเด็กเล่นสุนัขนะครับ สวนหย่อมสุนัขครับ ผู้ว่ากรุงเทพจัดการให้เนาะ เนี่ย มีสวนหย่อมแล้ววิ่งเล่นสนุกสนาน ไม่ปะปนกับสวนหย่อมคนเนาะ อันนั้นก็มีเจ้าข้าวเจ้าของพามาวิ่งเล่น ครับ น่าชื่นชมนะครับ นะแรกๆเขาเอาไม้เอาไม้ล้อมชั่วคราวครับเป็นไม้ไม้ นี่แหละเป็นแท่งเป็นแท่งอย่างนี้ครับทีนี้เขาก็ดัดแปลงมาเป็นเป็นเหล็กครับ บริษัทอยู่ตรงข้ามกันนะครับ นี่เจริญราษฎร์ก็ติดวันนี้เยอะเยอะ รถบนถนนเจริญราษฎร์ครับ ดูเอาครับท่านผู้ชม ติดตึกรถฟ้าเนาะทุกวันนี้เนาะ ครับ เลยครับ เนี่ยมาถึง ครับ ครับผม อ่าตรงไป อีกไม่ไกลครับบริษัทเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ตรงเส้นพระรามสามนะครับ ต้องไปกลับรถอยู่โน่นถนนตกนั่นแหละครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อืมบ๊ายบาย